ครับคำถามต่อไปนะครับ คำว่าปาทุกาและอุปาหนาต่างกันอย่างไร ถามต่อนะครับลักษณะอย่างไรใช้ได้อย่างไรใช้ไม่ได้ขอช่วยอธิบายและบอกสันฐานด้วยเพื่อการศึกษา นะครับ นิมนต์ท่านพระมหาภาคภูมิเลยนะครับ
ครับขอโอกาสนะครับ คำว่าปาอุปาหนาเนี่ยไม่มีปัญหานะครับอุปาหนาก็รองเท้าที่เราใช้กันนี่แหละอุปาหนานะครับ แต่ตรงปาทุกาเนี่ยจะมี คำพูดต่างกันในคัมภีร์โยชนาและก็ฎีกาต่างๆนะครับ ว่าปาทุกาคืออะไรกันแน่ นะครับอุปาหนาก็คือรองเท้านะครับ ซึ่งถ้าเราอ่านในคัมภีร์ดูก็จะพูดถึงรองเท้าหนังมันจะมีการเป็นแบ่งอีกว่ารองเท้าหนัง1ชั้น2ชั้น3ชั้นอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ไม่สงสัยเนาะรองเท้าน่าจะไม่สงสัยกันหรอกครับรองเท้า แต่อุปาทุกาเนี่ย เดี๋ยวจะพูดหลายๆมติให้ฟังนะครับ ที่เราแปลว่าเขียงเท้าเนี่ย ถ้าแปลว่าเขียงเท้านะครับนึกถึงเกี้ยนะครับ เกี้ยคืออะไรครับ รองเท้าที่ไม่มีรองเท้าไม้สำหรับสวมในบ้านใช่ไหมครับถ้าแปลว่าเกี้ย แต่จริงๆแล้วโยชนาเขาอธิบายว่า พวกปาจิตติยาที่โยชนานะท่านอธิบายว่าเป็นรองเท้าชนิดหนึ่งเอาหนัง พันทำพื้นรองหลายๆชั้น คือมันจะมีแบ่งเงี้ยนะครับแบ่งเป็นจัมมปาทุกา ปาทุกาหนังกับกัตถปาทุกาปาทุกาไม้ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นปาทุกาหนังคือเอาหนังมาทำพันทำพื้นรองเท้าหลายๆชั้นนะครับ ถ้าเป็นปาทุกาไม้คือ ทำด้วยไม้นะครับ ส่วนถ้าคัมภีร์ ปาติโมกขะภาษาฎีกานะครับ ท่านจะบอกว่าปาทุกาคือรองเท้าที่ไม่มีสาย มีแต่พื้นโดยมีตุ่มขึ้นมาเนี่ยใช้หนีบเวลาเดิน ทำให้ต้องลากเท้า เห็นนั้นจึงเกิดเสียงดัง ฉะนั้นปาทุกาเนี่ยพระเจ้าห้ามนะครับห้ามใส่เดินใช่ไหมครับแต่อนุญาตปาทุกาไว้ในแค่กี่ที่ครับ มีที่ไหนบ้าง ห้องถ่ายปัสสาวะห้องถ่ายอุจจาระ คราวนี้ก็เนี่ยรู้แล้วนะครับว่ามีความแตกต่างอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะเอาตามที่ท่านกล่าวไว้ก็คือ พวกปาทุกาเนี่ยมันจะ ไม่ใส่เดินครับถ้าใส่เดินจะมีเสียงดัง นะในต้นบัญญัติก็มีภิกษุอะไรครับชาวปคีหรือเปล่าที่ไปใส่ปาทุกาเดินนะครับ รบกวนภิกษุที่ปฏิบัติสมาธิเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับเสียงมันจะดังตอนกลางคืนจะเดินแกบกับแกบแกบเนี่ยนะครับ ก็เลยไม่อนุญาตให้ใส่เดินทั่วไปนะครับปาทุกา คือเรื่องปาทุกากับอุปาหนานะครับจะมีกล่าวไว้หลายๆที่นะครับก็คือในเรื่องเสขียวัตรก็มีนะใช่ไหมครับที่ไม่แสดงธรรมแก่ผู้ที่เป็นไข้นะครับผู้สวมรองเท้าผู้สวมเขียงเท้าใช่ไหมครับ แล้วก็ในจัมมขันธกะจะมีการห้ามอยู่นะครับเรื่องปาทุกาชนิดต่างๆ ปาทุกาและอุปาหนาต่างกันอย่างไร ก็รู้แล้วนะครับอุปาหนาก็รองเท้าหนังทั่วๆไปนะครับ ถึงรองเท้ายางที่เราใช้ทุกวันนี้จะไม่มีในแบบนะครับแต่เราก็ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องมีในแบบทั้งหมดนะครับถึงจะสมควร เพราะว่าสิ่งที่ไม่มีในแบบคือไม่มีในพระพุทธพจน์ในอรรถกถาในฎีกานะครับแล้วก็เอาอะไรไปจับครับ มหาประเทศสี่นะครับสิ่งใดที่เราไม่ได้อนุญาตไว้ว่าควร สิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ควรกับสิ่งที่ไม่ควร สิ่งนั้นควรแก่เธอทั้งหลายอะไรเป็นต้นนะครับก็สี่อย่าง อันนี้ก็ดูว่ารองเท้ายางก็ไม่ขัดกับรองเท้าหนังอะไรนะครับก็สมควรนะครับ ก็บอกว่าให้รู้ว่าปาทุกาถ้าเกิดปาทุกาทั่วๆไปก็ใช้ไม่ได้นะครับก็ทรงห้ามไว้อยู่นะ ที่ใช้ได้ก็คือที่พูดเมื่อกี้แหละครับปาทุกาที่เขาทำติดกับที่ไว้ตรึงเท้าเฉยๆไม่ให้มันล้มเวลานั่งส้วมนะครับมีที่อนุญาตไว้เฉพาะแค่นั้นนะครับแต่ปาทุกาเนี่ยห้ามใส่เดินนะครับห้ามใส่เดินทั่วไปเพราะว่าจะมีเสียงดังนะครับ ก็บอกได้แค่นี้แหละนะครับถ้าเกิดจะถามลักษณะสันฐานนะครับก็คือปาทุกามันไม่มี สายมีแต่พื้นอย่างที่ว่าแล้วก็แบ่งเป็นสองอย่างตามโยชนาคือแบบหนังกับแบบไม้ ส่วนรองเท้าก็อย่างเนี้ยมีหูมีสายอย่างที่เราใช้กันนะครับ ใครถามไม่รู้นะครับมีเคลียร์หรือเปล่านะครับ